มาไปเลย เฮ้ยคนข้างคอยไม่ถึง
<laughs> โอ้ยเจ้าล่อข่อยมาฆ่าหักล่อข่อยจวบ รถเจ้าบ่ได้ฆ่าเม็ดแม่ โอ้ยมึงแน่บานมึงขั้นที่สิมาซอยบาน เฮ็ดได้สิขึ้นบานนี่ ไปไป ถอยโยกก้อนนั่น เอาคือบ่ดึง เดี๋ยวแล้วตั้งรับไม่ดีก่อน เอาหลังจากที่ เอาขั้นนี้ขึ้นมาได้นะครับสิเอาขั้นน้อยขึ้นก้อนบานหนึ่ง อันนี้มันฝังลงไปแล้วครับผมขั้นนี้ แต่จะลองเอาขั้นน้อยขึ้นลองมึงครับ จากที่ ขั้นนี้ สิมาซอยขั้นนี้เอาสิไปเอามาสิเอาขั้นนี้ขึ้นมาซอยขั้นขั้นสิมาซอยได้บานนี่
ใส่โล่พี่วะ
งงบ่
ใส่เกียร์มึงลองมันจะ โลซีบ่เนาะ โลซีกันพี่ เดี๋ยวโลซีลอง มันบ่ขึ้นได้อันแค่หนา
เหยียบกันฟรีมันนั่น
เลยเกียร์เดียวเลย อันนี้มันขึ้นแล้วนะ แง่
เอาขึ้นบ่ขึ้นครับ
ไปไปไป โอ้โลมาข้างไปก่อนไป ไปไปออกเลยออกมาไปเลย เฮ้ยคนข้างคอยไม่ถึง
<laughs> โอ้ยเจ้าล่อข่อยมาฆ่าหักล่อข่อยจวบ รถเจ้าบ่ได้ฆ่าเม็ดแม่ โอ้ยมึงแน่บานมึงขั้นที่สิมาซอยบาน เฮ็ดได้สิขึ้นบานนี่ โอ้ย รถโบค่าก็ว่ารถค่า ลอยเฮามาฆ่าได้เดี๋ยวนี้ เงือดหลาย มึง มึงขั้นสิมาซอยนะบาน ข้างหูแทงลงหัก มึงเนี่ย อืม <laughs> ขั้น <laughs> จากที่จะมาซอยเพิ่นให้เพิ่นซอยบ่บานนี่ โอ้ยตัวกันว่ารถค่าจังไหนวะ เงือดคัก
อยากให้หลานได้คอนเทนต์
โอ้เทนกับเทนโพยมึงเนี่ยพุ่นน่ะ จะจม
อยากให้หลานได้คอนเทนต์เฮ้ย
เงือดโพ รถบ่ค่าว่ารถค่าเนาะ บ่เฮ็ดหยังมันก็ขึ้นเลยงอยขึ้นรถมึงแน่ มึงคันนี่เนี่ยบาดนี่
โอ้ยแค่ ตัวขึ้นที่ร่างแค่แค่แค่
ขึ้นหลาย ลูกน้องก็หายเลยบอกมันขับรถค่า
สลิงมาอีกไหมอาม
เอาครับ ลองมึงขึ้นบ่ ไปไป ถอยโยกก้อนนั่น เอาจอบ เอาจอบโยกออกข้างนอกคุณ
เลี้ยงออกไปทั้งหมด
ออกซ้ายออกซ้าย ออกไปทางซ้าย เอาคือบ่ดึง ถึงเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราตั้งรับไม่ดีก่อน เดี๋ยวตั้งรับตรงๆก่อนแม่ ฮะ บ่หรือล้อมันขัดกับสู มันจะขึ้นเลยเด้มัน มันจะขึ้นแล้วมันขัดกับสู ยืนตรงๆก่อนนี่ไหม เออถอยมาตรงๆมาเนี่ย ถอยมาตรงๆนี่ไหม
ตามจอมทุกตัวเนี่ย นี่เลยไรหรอ เนี่ยไอ้ตัว
แห้งเขาดอกขึ้นได้แล้ว อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้ จากที่จะมาซอยเพิ่นให้เพิ่นซอยเนาะ <laughs> เฮ็ดหลายโอ้ งานนี่แม่ ลูกน้องเฮ็ดแล้วเสียเลยลูกน้องก็ได้ หาครับผมขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วโอ้ แย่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  แย่เลยแย่เลย